สวัสดีครับผมเจ็ตฟาสเรดี้วลีไรเดอร์นิวนิวนิวเปเปอร์ท็อปเดลี่นิวเรื่องเล่าไรเดอร์ ก็พอดีผมเข้าบ้านมาพอดีนะประมาณบ่าย 2นะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็จะได้รับข้อความเหมือนกันนะครับก็คืออันนี้นะ เอกสารของคุณไม่เป็นไปตามเงื่อนไขกรุณาเอกสารผ่านแอปพลิเคชัน Line Man Rider เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกระงับสัญญาณภายในวันที่ 22 นะครับก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะก่อนที่จะเริ่มรับชมรับฟังนะครับพอดีผมแจกที่กันแดดมือถือนะครับอันนี้นะ แบบนี้นะครับลาย Kevlar อย่างดีกันน้ำแล้วก็ใส่ได้พอดีกับ F3 Mi 11T Mi 10T Pro อะไรพวกนี้ที่ไม่เกิน 6.7 นิ้วครับผมแจกฟรีมีเงื่อนไขนิดนึงนะคือผมต้องชนะกิจกรรมอันนี้นะครับของทาง Robinhood นะก็ใครที่สนใจที่ร่วมกิจกรรมก็เข้าไปดูคลิปนี้แล้วทำตามได้เลยครับแจกฟรี 10 อันนะครับสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมจากผมนะโอเคก็ช่วงบ่ายๆนะครับก็มีข้อความมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆใครที่อาจจะได้รับทุกคนนะครับผมเห็นในกลุ่มนะรวมทั้งเพื่อนๆผมแล้วก็พี่ๆน้องๆหลายคนนะครับก็ได้ข้อความนี้นะครับซึ่งข้อความนี้จะให้เราทำการอัปโหลดเอกสารใหม่นะครับอัปโหลดเอกสารใหม่นะสำหรับใครที่เอกสารขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่หมดอายุหรือพรบหมดอายุเปลี่ยนรถอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอัปโหลดไปพร้อมๆกันนะครับคนที่ไม่เคยแก้ไขข้อมูลเลยนะครับมันจะง่ายมากก็คือ1นะครับเข้าแอปนะครับ กดที่อื่นๆขวาล่างนะครับ แล้วก็กดแก้ไขข้อมูลบัญชี แล้วก็กดขวามือข้างบนอีกทีนะครับก็คือแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้วก็อัปโหลดเอกสารต่างๆตามที่มันระบุได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยอัพเลยนะแต่ว่ามันจะมีข้อแม้นิดนึงสำหรับคนที่เคยส่งเอกสารไปแล้วนะครับนะเคยอาจจะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนใบขับขี่หรือว่าอาจจะเปลี่ยนพรบรถอะไรพวกนี้เมื่ออัปโหลดไปแล้วนะครับมันจะต้องรออีก90 วันนะคือ3 เดือนกว่ามันจะอัพได้นะครับซึ่งเท่ากับว่ามันจะไม่ทันนะครับตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมเพิ่งจะยื่นเอกสารใบขับขี่ใหม่นะเพื่อนๆทีนี้ผมก็ได้ทำการทักไปหาฝ่ายดูแลคนขับนะครับฝ่ายดูแลคนขับเนี่ยก็ง่ายมากคือ copy นะครับCtrl C นะครับแล้วกด Ctrl V ข้อความ
เนื่องจากพี่คนขับได้ทำการส่งข้อความมาแล้ว ได้ทำการปรับเปลี่ยนข้อมูลบัญชีเรียบร้อยแล้วภายใน 90 วันพี่คนขับจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลได้กรุณากดที่ลิงก์นี้
เหมือนกันทุกคนเลยนะครับงงมากเลยครับไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่า AI นะกดที่ลิงก์นี้นะครับตามผมได้เลยนะ ใครที่ใช้เครื่อง root นะครับใครที่ใช้เครื่อง root นะถ้าจะอัปโหลดรูปนะต้องใช้แอปพลิเคชัน Google Drive ช่วยในการอัปโหลดไฟล์นะครับถ้าเราถ่ายรูปจากโทรศัพท์โดยตรงเนี่ยมันจะไม่สามารถส่งรูปได้นะครับเพราะว่าไฟล์มันขนาดใหญ่เกินนะครับทำการครับส่งรูปภาพที่เราถ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่บัตรประชาชนหรือว่าพรบรถรูปอะไรพวกนี้เนี่ยส่งไปที่ Messenger นะครับส่งไปที่ Messenger ใครก็ได้นะของแฟนก็ได้แล้วทีนี้ก็เซฟรูปจาก Messenger มาอีกทีหนึ่งนะกด crop นะครับกด crop นะภาพในขนาดของไฟล์เนี่ยมันก็จะเล็กลงแล้วเราก็ crop ให้มันพอดีกับรูปภาพใบขับขี่นะผมว่าบอก trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันบางคนแม่งอัพไม่ได้เพราะว่าไฟล์มันขนาดใหญ่เกินนะหรือว่าใครที่ใช้ Photoshop เป็นก็ลดขนาดไฟล์ให้ไม่เกิน 600,000 ไบต์นะครับโอเคก็ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่ส่งเพิ่งส่งแล้วก็ใบขับขี่ยังมีอายุใช้งานได้อยู่ แล้วก็พรบไม่หมดอายุอะไรพวกเนี้ยต้องส่งใหม่ไหม แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่ใบขับขี่พรบหรือว่าภาษีขาดก็ต้องส่งใหม่นะครับ เดี๋ยวทำตามขั้นตอนได้เลยนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับก็ใครที่ดูผ่านแอปพลิเคชัน TikTok นะครับฝากกดหัวใจนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปกดติดตามนะ แต่ถ้าอยากติดตามผม ผมจะมีข้อมูลแบบนี้นะครับ ข้อมูลสดๆใหม่ๆ แล้วก็ข้อมูลในการวิ่งงานต่างๆ การปรับแต่งมือถืองานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ การเลือกซื้อมือถือ การใช้การ root เครื่อง การ ROM อะไรต่างๆ มากมายนะ ก็กดเลื่อนไปข้างบนแล้วกดเข้าไปที่ YouTube ตามเครื่องหมายนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดเข้าไปดูคลิปมากมายนะครับ มีเป็น100-200คลิปเลยนะ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ